โบแดงอ่ะ
ใช่ค่ะอันนี้ได้อันดับหนึ่ง
ครับผม
EDC ค่ะ
โอ้โหสวยมากนี่แบบติดโบแดงทันใจ น่าชันใจน่าจะ 3,000 นะเห็นป้ายอยู่ ทันใจน่าจะ 3,000 สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับนี่ฮะเงิน 10,000 ครับจะมาเช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยนะครับที่วัดตะโกจะได้อะไรเดี๋ยวผมพาไปเลยครับ นี่เลทรวยสมปรารถนา เนี่ย อันนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะ รุ่นใหม่กรอบเลเซอร์ ไป โอ้ อ๋ออันนี้จะเป็น ทันใจ น่าทันใจน่าจะ 3,000 นะเห็นป้ายอยู่ ทันใจน่าจะ 3,000 ครับ มาต่อโอ้ลวนพญาไก่ ส่วนมากจะเป็นเลด เยอะ นี่นางกวักก็มี ไปครับผม เราก็ได้มาแล้วฮะ1 เหรียญครับรวยทันใจครับแต่งบยังไม่ถึงเดี๋ยวไปต่อครับผม นี่อันนี้ก็จะเป็นกรอบเงินแท้หรือเปล่าครับ
เป็นเงินแท้ค่ะ เป็นงานลงยาสุโขทัยค่ะพี่
อ๋อกรอบเงินลงยาสุโขทัย
ค่ะ
ครับผมโอ้โหสวยมาก
จะสลักแบบนี้ค่ะ
ครับ อ๋อนี่ไง
อันนี้จะเป็นนางกวักหลวงพ่อรวยค่ะ
นางกวัก อันนี้เป็นรุ่นไหนครับ
รุ่นจะคุณนะคะ
อ๋อนี่เป็นรุ่นใหม่รุ่น 65
ใช่ค่ะ ปี65
โอ้โหกรอบเงินสวยๆถ้าเป็นแบบนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อย่างนี้ก็อยู่ราคาประมาณ2,000กว่าบาทขึ้นไป
อ๋อ 2,000 อันนี้จะเป็นเนื้อกระไหล
ค่ะ
อันนี้เนื้อเงิน
ใช่ค่ะเนื้อเงินเนื้อเงินก็จะแพงขึ้นมานิดนึง
ครับผมนี่เป็นรวยพันล้าน
ค่ะ
อันนี้เป็นปีไหนครับเนี่ยปี 64
อันนี้ปี 64ค่ะเป็น
อ๋อพันล้านสอง
ค่ะ
พันล้านสองปี 64
ไม่แน่นางกวักเท่าไหร่
เตรียมกรอบพลาสติกธรรมดาพวกนี้เท่าไหร่ครับ
ราคาเริ่มต้นประมาณ700
อ๋อ700
ถ้าทันหลวงพ่อก็จะอีกราคาหนึ่ง
อ๋ออันนี้เป็นถาดทันหลวงพ่อใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นถาดทันหลวงพ่อ
โอ้โหสวยมากเลี่ยมกรอบ นี
นี่แบบนี้จะทันหลวงพ่อค่ะ
่ อันนี้คือ
เป็นเหรียญปี40ค่ะเนื้อทองแดงเงินดำค่ะ
อ๋ออันนี้จะเป็นมหาราชปี40
ใช่
อ๋อนี่สวยมากเนี่ย ดูดิอันนี้ นี่เงินทอง ทองแดงเนื้อทองแดงปี40เนี่ยอันนี้สวยมากเลย
ใช่
อันนั้นเปิดเท่าไหร่ครับไตรมาส93เขียว ทอง80
18,000ค่ะเปิดอยู่ที่18,000 ค่ะเหรียญทอง
อันนี้ 18,000นะครับนี่ อ๋อนี่ 18,000
อะไรนะ
เงินยาเขียวเลี่ยมทอง80ปี57อันนี้อยู่ 18,000เนี่ย ดูดิ สวยมาก นี่แท้ทานยาเขียว
แอร์ทันค่ะ
ขาวๆเลย เนี่ย
สวยๆเลยค่ะ
สวยๆโอ้โหนี่ ดูดิแล้วก็ โอ้โหอันนั้นสวยมากไออะไรนะ อายุมั่นขวัญยืนหรือเปล่า เนี่ยปี55
ใช่ค่ะอายุมั่น
อันนี้จะเป็นเนื้อเงินลงยาน้ำเงิน
อะไรนะ
เนี่ยปี2555เป็นกรอบเงินลงยาสุโขทัยกรอบเงินแท้เนี่ย อันนี้ปี55โอ้โหผ่านไปแล้ว10ปีเนี่ย ดูดิพวกนี้จะเป็นกรอบเงิน นะครับ กรอบเงินสวยๆแล้วก็อันนี้จะเป็นกรอบทอง80ทองแท้80 2เหรียญนี้ก็จะแท้ทันนะครับ
อันนี้ก็เลททันก็มีค่ะ
อ๋อนี่จะเป็นเลทแท้ทัน
ค่ะอันนี้เป็นรุ่นเลื่อนนะคะหน้าทองคำ ประกวดที่วัดตะโกชนะอันดับหนึ่งนะคะ
อ๋อติดโบแดง
ใช่ติดโบแดงด้วย
เลื่อนขนาด2 บาท อันนี้เท่าไหร่ครับเปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
40,000
40,000
เป็นขนาด2 บาท
ครับโอ้โหสวยมาก
สวยมากเลย
โหป้ายแดงนะเนี่ย อันนี้จะ
ป้ายแดงค่ะ
อันนี้จะเป็น
ตอนนี้น่าจะเหลือเส้นเดียว <laughs> ค่ะจีน
เหลือเส้นเดียว อ๋อ
จีนนิยมมาก
เรียบร้อยโรงเรียนจีนเลยเนี่ยเห็นไหมเป็นกรรมการหน้าทอง2 บาท
ค่ะ
อยู่ 40,000แล้วพวกเนี่ยพวกแบบ ธรรมดาไม่ลงยาเอ้ยไม่ลงเอ้ยไม่ใช่หน้าทองคำเนี่ยเท่าไหร่ครับ
ก็จะอยู่ประมาณ20,000นิดๆค่ะ
อ๋อ 20,000โอ้โหดูดิมีภาษาจีนภาษาอังกฤษด้วยภาษาไทยไม่ค่อยมี
ส่วนมากคนจีนมาอย่างเงี้ยค่ะ
คนจีนมาเยอะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอ้โหดี 20,000รถพญาไก่เท่าไหร่ครับเนี่ย
พญาไก่2 บาทน้ำเงิน 10,000ค่ะพี่
อ๋อ
กล่องมันจะลายๆแต่รับประกัน
กล่องมันก็ ครับผม
เลสสวยทุกเส้นค่ะจมูกเป๊ะทุกเส้น
ใช่สวยมากโหติดโบแดงด้วยเนี่ยพวกเนี้ย
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นปีลึกๆค่ะ
อันนี้น่า อ๋อเป็นปีลึก2544
ค่ะ
2545พวกนี้
ทำสุดจะ
อ๋อ
แบบนี้จะไม่มีกล่องค่ะเพราะรุ่นแรก
อ๋อไม่มีกล่อง โอ้โหแต่สวยมากเป็นเนื้อเงิน
ๆใส่ซองพลาสติกค่ะข้างในหน้าตัว
เนี่ยโบแดงอ่ะ
ใช่ค่ะอันนี้ได้อันดับหนึ่ง
ครับผม
ปีที่สี่ค่ะ
โอ้โหสวยมากนี่แบบติดโบแดงพวกกรอบเงินกรอบทองก็มีร้าน
ร้าน26ค่ะ สวัสดีค่ะ
26นะครับท่านใดสนใจก็มาได้ครับ
ได้ค่ะ
ร้าน 26ขอบคุณครับผมนี่โอ้โห อันนี้จะเป็นแบบ กระไหลลงยาพวกเนี้ยดูดิ นี่ โอ้ดูอันนี้เจริญพร59อันนี้แท้ทันนะเนี่ย ปี59เนี่ย กฐิน54อันนี้2,500ครับผม อันนี้ของขวัญปีใหม่นะครับอันนั้นจะเป็นปี6061นี่แหละ 1,000 บาท แล้วก็อันนี้ก็ 1,200นี่ที่ระลึก1ปี นะครับอันนี้ก็จะผสม ระหว่างแท้ทันกับรุ่นใหม่โอ้ย อันนั้นจะยิ้มรับทรัพย์เม็ดแตง 3,000 บาทเนื้อเงินลงยาน้ำเงินเม็ดแตงอะนะ รวยชนะจน700เม็ดแตงนะครับนี่ อันนี้จะเป็นเศรษฐีพันล้าน นี่ 1,500 ลมดำอันนี้อาบาก้าก็ 1,800นะครับ นี่โอ้โหสุดยอดเลยดูดิ โอเคครับสรุปครับงบ 10,000 นะฮะนี่ได้รวยทันใจนะครับกรรมการ2เหรียญทองแดงลงยานะครับแต่ 10,000 ครับมีทอนครับผมอันนี้อยู่ที่ไม่เกิน 9,000 นะครับโอเคครับสำหรับนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ